สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก ทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิด ได้โพสต์ข้อความ โดยได้มีการระบุว่า ได้ถอนตัวจากการเป็นทนายความ ให้กับนายชัยพล ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยมีการระบุว่า วันนี้ผมและทีมทนายตัดสินใจถอนตัว จากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้วนะครับ เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้มีปัญหา หรือผิดใจอะไรกัน สิ่งหนึ่งที่ผมเงียบมาตลอด และปล่อยให้สังคมพูดกันไป โดยแทบไม่มีใครปกป้อง คือในการทำคดีนี้ ผมไม่ได้รับเงิน เพื่อช่วยทำคดีแต่อย่างใด ทำด้วยใจล้วนๆแต่มาถึงวันนี้ผมขอไปใช้เวลาของผมไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าจะดีกว่า และขอให้ลุงพลและป้าแตนโชคดีครับ ด้านทนายตั้มยังมีการคอมเมนต์ด้วยว่า ตลอดปีที่ผ่านมาที่ถูกสังคมประณามในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรครับ แต่เมื่อเลือกจะเดินไปด้วยกันกับลูกความแล้ว ผมจะไม่สนใจกระแสอะไรทั้งสิ้น แต่การเลือกเจ็บตัว เลือกเสียชื่อ โดยไม่ฟังคำทัดทานจากครอบครัวและเพื่อนฝูง ทำไปทั้งหมดนี้ ผมก็หวังว่าถูกเห็นคุณค่าและได้ใจกลับมาบ้าง สุดท้ายมันก็ฝืนต่อไปไม่ไหว เลยต้องจบแบบนี้ ขออภัยใครหลายคนที่ทำให้ผิดหวังด้วยนะครับ และตอนนี้มีกระแสดิสเครดิตผมออกมาครับ ว่าผมได้รับเงินสิบล้านในการว่าความผ่านทางมูลนิธิ ผมเลยให้ทีมงานรีบไปอัปเดตสมุดเพื่อเป็นหลักฐาน ผลก็คือตามภาพครับ คือไม่มียอด ยอดนั้นไม่ปรากฏแต่อย่างใด คนที่ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ระวังจะได้คดีเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ อย่างที่แจ้งไปแต่แรก และมีพยานเยอะแยะ ตอนผมรับทำคดีลุงพล ผมไม่คาดหวังเงินทองใดๆ อยากช่วยด้วยใจ แต่ก็มีแฟนคลับ รวมตัวกันอยากช่วยค่าคดี ผมเลยบอกไปว่าไม่รับ แต่ถ้าทุกคนอยากช่วยคนยากคนจน ก็โอนไปมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ไว้ช่วยคดีอื่นที่จำเลยถูกกลั่นแกล้ง ไม่มีเงินค่าทนายแล้ว แล้วมาขอความช่วยเหลือ กับมูลนิธิก็แล้วกัน เงียบมานาน วันนี้คงต้องปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองบ้างแล้วครับ แฟนคลับลุงพล เข้าใจผมใหม่ก่อนนะครับ ผมเลิกทำคดีไม่ได้เป็นศัตรูกับลุงพล อยากให้เข้าใจในจุดนี้ด้วย สิบล้านทิปเงินก็ไม่ได้เอากระดูกมาแขวนคอ และยังได้มีการคอมเมนต์ด้วยว่านึกว่ามีเงินเข้าสิบล้านตกใจกันทั้งมูลนิธิ คนที่เคยพูดว่าของฟรีไม่มีในโลกคุณได้เสียของฟรีที่คุณไม่เห็นคุณค่าไปเรียบร้อยแล้ว
ว่ามูลนิธิเนี่ยได้รับเงินบริจาคถึง สิบ ล้านบาท เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่งไปอัพมาเลยว่าจะมีถึงไหม ตื่นเต้นเลยนะคะ นี่ เอาไม่เห็นมียอด สิบ ล้านบาทเลย หลอกกันนี่นา อุตส่าห์หลงดีใจรีบมาอัพสมุด
ส่วนทางด้านของกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายตั้มก็ได้มีการโพสต์ชี้แจงที่ว่า ขออนุญาตทำความเข้าใจอีกครั้ง การถอนตัวของทีมทนาย ไม่เกี่ยวข้อง กับข้อมูลเนื้อหาตัวคดี แต่เป็นเรื่องความเห็นเกี่ยวกับตัวความที่ไม่ตรงกัน ดังนั้น แนวคิดทางคดีของกลุ่มยังคงเดิม คือเชื่อว่าชัยพลและสมพรไม่ได้กระทำผิด และก็เชื่อว่า พ่อแม่ผู้สูญเสีย ก็ไม่ได้กระทำผิดเช่นกัน เนื้อหาต่อไป หลังจากที่การถอนตัวเกิดขึ้น อย่างเป็นทางการ ทิศทางของกลุ่ม เอฟ ซี คือไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆทางคดี ไม่ข้อมูลใดๆไม่วิเคราะห์แจกแจงใดๆทางคดี และไม่ใส่ร้ายหยาบคาย ไม่ว่าจะฝั่งจำเลย หรือฝั่งโจทก์แซะได้หวือหวาไม่หยาบและต้องเป็นข้อเท็จจริงเท่านั้น เราจะหยุดการไปกกอกหันไปพระประแดง แบบเดิมๆส่วนอีเกต ฟากท่าเราจะไปหากันที่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มชมรมช่วยเหลือเหยื่ออีเกต ไปต่อก็โดนด่าถอนตัวก็โดนด่าแต่เมื่อหมดใจ จะเดินด้วยกันยังไงไหวในเมื่อยังไงก็ตาม ผลก็คือโดนด่าทั้งขึ้นทั้งล่อง เราจึงถอนตัว อาหนึ่ง เอฟ ซี จำเลยด่าว่าถอนตัวเพราะได้เงินบริจาคมาเยอะแล้ว เลยเทลูกความ เรื่องเงินบริจาคเราชี้แจงแล้วนะคะ ใครจะพูดอย่างไร ขอให้อดทนกับเสียงกลด่า เราน่าจะชินกันแล้วล่ะ ส่วน เอฟ ซี ฝ่ายโจทก์ที่บอกว่าเราถอนเพราะเห็นสำนวนแล้ว แล้วฟอกลัวว่าจะแพ้คดีแล้วอายขายขี้หน้า ทางทีมขอชี้แจงว่า เรายังไม่ได้เห็นสำนวนและสำเนาพยานหลักฐาน เห็นแค่รายชื่อพยานขั้นต้น ส่วนรายละเอียดต้องไปรอมีนาปีหน้า สำหรับสำเนาที่ขอคัด ยังไม่ถึงมือทีมงานมีแค่คำฟ้องคดี อ้าวแล้วใครที่ทำงานธนาคารต้องมาช่วยอธิบาย ป้าคิดว่าที่อัพสมุดแล้วมันสุดที่สิบแปดเดือนหกแปลว่าหลังจากสิบแปดเดือนหก คือบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหว ไม่มีเงินเข้าไม่มีเงินออกจนไปถึงวันอัพสมุดถูกต้องไหมคะ มีหลายคนถามว่าทำไม ไม่มีของเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด อีกหน่อยคงจะมีคนบอกว่าตัดต่อ หรืออัพไม่ครบแน่ๆ เฮ้ยสิบล้านมีแต่ลมปากเชื่อกันจังเอามากางให้ดูอย่างตังแง บัญชีหยุดที่วันที่สิบเจ็ดเดือนหก แปลว่า นับจากวันสุดท้ายที่เห็นในสมุด ไม่มีความเคลื่อนไหว ในทางบัญชีจนถึงปัจจุบัน ไม่ได้แปลว่าตัดต่อหรือแอบโกงไม่อัพสมุดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะคะเข้าใจตรงกันนะคะ และส่วนคนที่สงสัยว่าเดือนเจ็ดถึงสิบเอ็ดหายไปไหนทนายตั้มก็ได้โอนไวจัดไปห้าร้อยแล้วอัพสมุดทันทีมาแล้วนะคะยังร้อนๆสรุปก็คือก็จะเป็นยอดเมื่อวันนี้คือวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ทนายตั้มโอนเข้ามาห้าร้อยบาทยอดก็จะเป็น สองแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบแปด เก้าสิบแปด สตางค์ งานนี้ก็คือถือว่าชัดเจนในเรื่องของค่าทนายที่บอกว่ามีการโอนเงินเข้ามาถึงสิบล้าน ซึ่งก็มียอดเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทนะคะ